สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ เมื่อวานจากที่สอนทำผมไปแล้วใช่ไหมคะ ก็วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาสอนทำผม แต่ที่บนหัวเนี่ยคือ ม้วนไว้เป็นอีกหนึ่งทรงที่ เขาเรียกว่าทำให้ผมลอนโดยที่ผมไม่เสีย ก็คือเราไม่ใช้ความร้อนใช่ไหมคะ ก็ปกติเราจะใช้ ไม่ได้สอนทำผมนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเผื่อเพื่อนๆอยากทำ ปกติจะใช้อันนี้ ในการม้วน ถ้าเราใช้เป็นโลใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ลอนออกมามันจะเป็น ลอนธรรมชาติสวยๆ แต่ถ้าเราใช้แกนยิ่งแกนเล็กมันจะยิ่งลอนเยอะ อันนั้นก็ เอาไว้สำหรับแบบพวกถ่ายแบบแฟชั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็บนหัว ใช้อันนี้ประมาณ 6 อัน ก็ไม่แพงมากนะ แพ็คหนึ่งมีประมาณ 3 อันก็ 20 บาท ซื้อแถวแถวประตูน้ำ นี่ก็เป็นทรงผมที่หลังจากม้วนนี้ไปแล้ว 6 อัน ให้ดู เห็นไหมคะ ก็จะแบ่งเป็นช่อเล็กๆเล็กๆเล็กๆ เต็มหัวเลย วิธีทำไม่ยาก ก็ แบ่งผมจับเป็นช่อๆ ไม่เอาหนามาก เพราะว่าเดี๋ยวแกนมันจะไม่เกาะ บางๆ แล้วก็ม้วน แล้วก็เอากิ๊บดำกัดไว้ให้มันทั่วหัว เดี๋ยวเอาไว้ จริงๆแล้ววันนี้จะมาตั้งใจสอนแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่าหลายคนถามไหมคะว่าเขียนคิ้วยังไง แต่งหน้ายังไงใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งให้ดู แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิป เดี๋ยวจะลองแกะผม แล้วก็สอนไปด้วยเลยว่าม้วนยังไง ตอนท้ายคลิปนะคะ งั้นอันนี้เรามาแต่งหน้าก่อน ก็การแต่งหน้าปกติพื้นฐานแล้ว ของผู้หญิงก็จะมี เขียนคิ้ว ทาตา ปัดแก้ม ทาปาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ของเล่นมันเยอะ ก็ ไม่ค่อยแพงด้วย แล้วก็เราก็ซื้อมาได้หลากหลาย แล้วก็เอามาเล่นกัน อย่างหลับปุ๋ยเนี่ยเป็นคนคิ้วเข้ม เห็นไหม แล้วก็นี่มีที่เขียนคิ้ว เยอะมากเลย หลากหลายยี่ห้อ ที่มีหลายอันเนี่ย เพราะว่าเป็นคนเปลี่ยนสีผมบ่อย การที่เราจะเขียนคิ้ว เราต้องอิงจากสีผมเราเป็นหลัก เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่าผมดำปัดคิ้วทองมันก็ดูแบบ ตลก อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ผมสีน้ำตาล ส้ม ก็เลยไปได้อันใหม่มา นี่ อันนี้ สีสวยดี อันที่เขียนอยู่ตอนนี้ เป็นของ BSC ค่ะ สี N2 นี่มันจะเป็น แบบนี้ก็ปิดกลับไปได้ เวลาเราเขียนคิ้วใช่ไหม การที่คิ้วเราจะออกมาสวยได้เนี่ย เราจะต้องมีการจัดแต่งคิ้วก่อน เพราะว่า หลับปุ๋ยเชื่อว่าคิ้วเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้รูปหน้าเรา สวยหรือไม่สวยได้เลย เพราะว่าคิ้วเนี่ยมัน เคยเห็นในห้างไหมคะ ที่เขาจะมีเปิดเป็นแบบร้านที่จัดแต่งคิ้วโดยเฉพาะอ่ะ อันนั้นที่เขาจะแบบดูตามโงเห้งดูอะไรแล้วเขาก็แบบเก็บคิ้วให้เรา แต่หลับปุ๋ยเนี่ยเป็นคนชอบ แค่อะไรจัดแต่งคิ้วเอง เพราะว่าหน้าเราเราก็รู้ดีที่สุดใช่ไหม แล้วเราก็อยากให้ได้ทรงไหนอะไรยังไงเราก็ จัดเองเลย เวลาหลับปุ๋ยจะเขาเรียกว่ากันคิ้ว ศัพท์บ้านๆกันคิ้ว เวลาจะกันคิ้วทีนึงเนี่ย ปกติอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็วาดทรงคิ้วที่แบบเราอยากได้ก่อน โดยอิงจาก พื้นคิ้วเราจริงๆ แต่ถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วคิ้วเราหนากว่านี้อีกนะ แต่เนี่ยกันลงมันก็เลยบางลง เป็นเขาเรียกว่าอะไรปีกนก ทรงเนี้ยตั้งเองเลย เป็นทรงปีกนก เพราะว่าเวลาแต่งหน้าจะได้ดูแบบหน้าชัดดูอะไรเงี้ย อุปกรณ์ในการแต่งคิ้วมีไม่เยอะเลย น้อยมาก จะมีเป็น แปรง ด้านแปรงกับด้านหวี มีดกันคิ้ว แต่ปุ๋ยชอบใช้เป็นใบแบบนี้ เพราะว่า มันทิ้งใช้แล้วแบบ หมดคมแล้วก็ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถูกมาก สองกรรไกร กรรไกรอันเล็ก ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบไปตัดผมแตกปลาย แต่อันนี้มันอเนกประสงค์ ตัดได้หลายอย่าง ตัดขนตาปลอมก็ได้ อันนี้พกไว้ ก็ก่อนอื่นเราวาดคิ้วใช่ไหมคะ ในทรงที่เราอยากได้ ใช้อันนี้เป็นการแต่งทรงมาในตัว ปึ๊บปึ๊บ ก็ปัดอย่างคิ้วเนี้ย ชอบแล้ว ก็ปัดจัดทรง อันไหนที่มันเกิน เช่นตรงนี้ เราก็กันออก อ่ะ และเห็น ติ่งนี้ไหมคะ ที่มัน ลงมาเนี่ย มันไม่เป็นทรง ปะ มันเหมือนเป็นแบบแตกๆออกมา อันนี้เราจะจัดการตัดมัน <laughs> อ่ะ อันนี้จริงๆกันไปแล้วแต่ว่ามันเหลือส่วนที่ ไม่ค่อยสวย จัดใหม่ เนี่ย เราก็ต้องใจเย็นๆ แนะนำให้เป็นหลังอาบน้ำจะดีที่สุดเพราะว่า คิ้วเราลบออกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ผิวหน้าที่ล้างเนี่ยมันจะเปิด มันจะทำให้แบบเราสบายในการกันมากขึ้น แต่การตัด อันนี้ก็ถ้าเราได้ทรงคิ้วที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เราเลือกแล้วเนี่ย หลับปุ๋ยแนะนำนะว่าดินสอเขียนคิ้วว่าไม่จำเป็นต้องใช้แพง อย่างเงี้ยซื้อมาแท่งละ10 บาทเอง เราสามารถซื้อได้หลายสีเลย เอามาลองกับหน้าเราเลยว่าสีเนี่ยมันเข้ากับเรา สีไหนมันเข้ากับเรา ไม่ต้องแบบกลัวเปลืองตังค์แท่งละ10 บาท เอามาลองได้หลายๆอย่างเลย แต่ว่าอย่างเงี้ย BSC ที่ซื้อมาเพราะว่า ลองแล้วชอบ ก็เลยซื้อมา แต่แท่งไม่ค่อยแพงเท่าไหร่100 กว่าบาท และนี่ก็เป็น ดินสอเขียนคิ้วสีเทา ไม่รู้เพื่อนๆรู้จักกันไหม จะเป็นสีเทา อันนี้เขียนออกมาจะคล้ายๆว่าจะดำหน่อยเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นผมสีเข้มไง ก็เลยใช้สีนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้ตอนนี้ ใช้ได้สีน้ำตาล พอหลังจากที่เราเขียนคิ้วแล้วใช่ไหมคะ มันก็ด้วยที่ความมันเป็นดินสอ มันก็จะไม่เรียบ ก็ต้องใช้อันนี้ ปัด เพื่อให้มันเนียน แล้วเทคนิคในการเขียนคิ้ว เราต้องเขียนคิ้วให้ยาวออกมากว่าคิ้วจริง เห็นไหม เห็นคิ้วเราป่วยไหม ตรงเนี้ย ฮะ ยาวออกมา เชื่อว่ามันจะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้แบบว่า ดูดี เพราะว่าใครเห็นคิ้วยาวออกมาเขาจะแบบ คนนี้คิ้วสวยแบบว่ารับตังเฮงเฮงอะไรเงี้ย ก็เลยเชื่องั้น ก็เลยเขียนให้มันยาวมา แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่าอย่ายาวมากเกินแบบขอบอายไลเนอร์เรานี้ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นงิ้ว โอเค หลังจาก แต่งคิ้วเสร็จเรียบร้อย จัดแต่งเรียบร้อย แล้วใครอยากดั้งโด่ง ยกมือขึ้น อยากดั้งโด่งหนึ่งคน